สวัสดีครับทุกคนมาพบกับผมครับวันนี้เราในอาหาร channel ครับ วันนี้เราจะมารีวิวบ้านบาร์บี้ part ที่ห้าครับเย้เย้เย้วันนี้เราก็จะมา อืม รีวิวกันครับตามที่บอกไว้เร็วๆนี้นะครับแต่มันก็มาแล้วครับ on air กันแล้วครับ จะเป็นเสื้อผ้าสองอันครับ แล้วก็เป็นเป็นของเป็นเสื้อ เอ่อซินโดเรลล่านะคะ นี่ก็เป็นผ้าถุงครับ อันนี้จะเป็นผ้าถุงอีกอันหนึ่งครับ ยักษ์ครับ จะเป็นที่นอนครับ อันนี้จะเป็นตัวบาร์บี้ครับ อันนี้จะเป็นหมอนครับ เนี่ย จะเป็นที่เก็บอันที่อาบน้ำครับ ที่จริงไม่ได้อาบในนี้หรอก อาบในขัน <laughs> ที่เป็นสติกเกอร์รูปหัวใจครับมันเป็นกล่องเก็บแหวนครับ ก็จะมีแหวนครับ แม่มาแล้ว
เอาโก้ใช่ไงโก้
เป็นเครื่องปรุงครับ นี่จะเป็นกระทะครับ
อันนี้ไม่รู้โก้จะกินหรือเปล่านะ
ที่ผัดครับไอตะหลิวครับแล้วก็เครื่องปรุงตางๆครับ
เวทอิ่มยังอะลูกอิ่มแล้วอะลูก เวน่
แค่นี้ครับ
อิ่มแล้วอะลูกนี้
บ๊ายบายครับ
อืม